ไม่หนาวไม่หนาว
ที่นี่มันสิไปใส่มันก็ไป
น้องกันยันหัว
โอ้ย
ถอยออกดีลูก แต่ว่าอีนี่คูณไว้บ่เนี่ย
อืมบ่ซนยังวะ ออกอีกแล้วครับผม
มา
ออกขึ้นตีสี่ตีห้านี่ครับ
วันเรียลูกวันเรียลูกวัน
ลุกขึ้นมาพอ ห้องเสา
ไปเอาผ้าขาวม้าตามาไป อีตัวมันลุกกินนมได้แล้วไปให้มันดูดนมมันดูดเป็นไหม
ไม่สิดูดไว้ปานนั้นอยู่บ่
โอ้มันก็ อยากลูกหาดูดนมได้น่ะแมนบ่ทันเดีย
เครื่องชั่วโมงหมดแล้ว
อ้วน ผ้าที่ใส่เกลียวตาน่ะ
น้องมาท่านออกครับผม ถาวน้องมานี่
เอามามัดไอ้ตัวขาวเนี่ย ครับ ครับตัวเล็ก
มาทำกินบ่
โอ้โหมันยืนไปดูดนมแม่มัน
ได้กินตาลอ่อนเหรอเว้ย
ครับ อะไรกะ
ตัวเทิกอีก
ผ้าขาว
แม่นบ่ ตัวนั้น ตัวขาวตัวนี้ก็ตัวเทิกตัวนี้ก็ตัวเทิก
เชือกขนาดตันอยู่หมอน
เบื้องทางนี่ลุกขึ้นลุกลุก
ต่อไปก็ยีรวยเนาะมันเนาะ
อึ๊บอึ๊บหนาเนี่ยหมอมันสิดูมันดูก็ได้
แกเบิดบ่ล่ะแต่แกบ่เบิดบ่พอกันได้เล็บ
ไปแล้วไปแล้ว
พ่อพ่อจะให้ไปแล้วไปเกือก ขี่ควายทั้งคนอีก
เอาเพื่อมาไม่ไม่กินมันเลยบ่สนใจเรียลูก
บ่ได้ให้มันกินเด้เอามาห่องอันนี้มันอยู่
ห้องก็กินแล้วเนาะ พี่เอาออกไปให้ง่วนหน่อยผลไว้เฟี้ยง
หืม
เฟี้ยงคนนี่เอาไป
พาเขามาพ่อใหญ่มึงเป็นหยังสิบ่เจอน่ะ
เล่ เล่มัน แดงเจ็ดเดือนตัวนี้หาเดือนขาวๆนี่หาเดือนตัวนี้กำลังออก ครับผม พ่อจะย้ายไปผุดไร
ไปไปไป
มันสิย่างบ่
ลุกมันสิลุกยังวะ
เอาลุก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 เอา
ลุกลุกลุก
เออเออ
ลุกเออ เอาลุกลุกลุกขาจีกหมดแล้ว
เดี๋ยวย่าง สิไปใช้ละบัดนี้
เอาลุกลุกลุก
นี่เออเอาออกตัวนั้นเอาไปให้งัวหน่อย ครับผมออกอีกแล้วนี่ละกำลังได้สามตัว ต่อไปก็จะเป็นนี่ อีกบ่โดนครับผม ตัวนี้นะครับเนาะ ตัวนี้ก็ติดแล้วครับประมาณสามสี่เดือน ครับผม ตัวนั้นบ่ติดครับผมสมสามเทื่อสี่เทื่อแล้วก็บ่ติดแดงๆนี่ ไว้ได้จากแดกครับ สี่สิบนะครับ ตัวนี้ก็ เพิ่งสมครับ โอ้งัวหน่อยเสียเวลาขนาดเลยพุ่นสี่ตัว เทศออกให้มันเบิดกันเลยตัว มันเป็นตะเลียงโอ้นี่นี่มันเลี้ยงกัน มันจับ ลูกมันแล้วมันบ่หวงคือซุ่มนั่น
ไว้น่ะ
ทำไมบุญมีตัวใหญ่จังมันกินอะไร ทำไมกิน
ถอย
ออกต้นน้ำออกเดี๋ยวมัน
ข้างใจอยู่บ่เห็นบ่
ออกนี้ออกนี้ลูก แม่เซ็ตก่อนให้แม่เซ็ตก่อน
ชื่ออะไรดีวะ
ฮะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่สิบสี่
ไอ้ ไอ้ดอน ขาว
ไอแดงแล้วกัน
ไอแดงที่ไหนมันไม่ได้แดงเลยเนี่ยมันขาวจั่วเลย
งั้นหนูว่าไอ้ขาวแล้วกัน
ไอ้ขาวเลยเหรอ โอ้โหแม่มันชื่อบุญมี ลูกมันชื่ออะไรดีวะไอ้รอดเหรอ
ไอ้ขาว
ไอ้รอดไงไม่มีคนเห็น เนาะ
ไอ้ขาวเลยแม่
ไปครับผมจะพาไปเบิ่งงัวหน่อย
น่าชื่อไอ้ขาวเลย
มันชื่อไอ้รอดเนี่ยมันคลอดเองมันมันรอดเออ
เอออย่าเรียกตาอย่าเรียก
ไม่ได้ยังไง
บ่มีดอกกล้วยไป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 
ขาดละ
นี่ครับผมสี่ตัวนี่
ขาหนองน้ำคลอก
ไปสิขายอยู่ครับขายออกเสียเวลาครับ
แล้วมันตัวใหญ่แล้ว
ที่ชื่อตัว
น้องมันจะเหยียบขา
สาวหอมทองมาเรียกดีกว่าครับ ขายออกอยู่ ช่วงนี้ง่วงอื่นได้ไหมขายยาก จ้ะ ตัวแม่เบิดครับ แต่อันนี้ใหญ่กว่า นี่ครับผม ว่านได้ โอ้ยถึงนักสติกซะบ่นี่
ไปลงนมถือไปแล้วห่อหนึ่ง
อีลงลมถือไปแล้วเหรอ
โอ้ยบอกให้เอาผามาก็บอกมาเว้ยพอพอก็ได้ ถอยสูสองตัวนั่นถอย ถอย
นะครับผมเดี๋ยวงัวหน่อยกินนมกันครับ
ตายนั่นแหละ
ได้ปะล่ะ
กำลังหัดกินนมครับ
เอาได้แล้วเว้ย
แต่ยัง ยังยังยังซุยหนาซุยหลังกัน
แล้วมั้งคะนี่
ว่าถ้ายืนแข็งกินเองได้เฮ้ย ถ้ายืนแข็งกินเองได้เลยนะ
กินเองได้อยู่แต่อยากให้มันกินนมเหลืองๆน่ะ
แม่นเลียไปท่านแล้วมันกำลังเลียทั้งหลังวังเสาร์นี่ ของวันที่ห้านี่แหละ
ผู้ใดเห็นก่อนวะ
ถ่ายตื่นมาก่อนมูแต่ว่าบ่ยังไปเบิ่งที่พอมาเห็น ตื่นมาแต่ตีห้า
โอ้ย เอาเขานมจะไปดูดปากคือบอกท่องมูหัน
ว่าดูดอยู่ดูดอยู่
มันดูดตั้งแต่มันดูดปากมัน
กำลังหัด ย่างกับท่านแข็งมันตัวทึกสำห้ำโอนตนโอ้ย นะครับผมเดี๋ยว น้องออกมา ถ่ายเบิ่งไหมนะครับเนาะ
ไม่หนาวไม่หนาว
เดี๋ยวมันคิดมาใส่มันก็ไป
น้องทำไม่ทันหัว
โอ้ย
วิดีโอยังไม่ได้กดยังไง
ไปออกแล้วครับผมแนวแสบ เฮีย ย่านตาสะอยู่ อืมสีได้หลายบ่
ฟังโซ่นมเป็นเอานม นมเหลือง
ไก่ออกแล้วครับผม
ถอดเสื้อ คือตะหู เอาคนว่าคนว่ามันมีวิตามินหลาย
เอาเบ้งเบ้ง
โอ้ยอย่าไปทางนั้น
จีถือขี้จีถือขี้ ผมออกมาแล้วครับผมเดี๋ยวจักโล
เลยไปสองขีด
เออสองขีด โอ้ หาโลเครื่องของตัวนี้
นี่มันหาโลคือ สี่โล นะ
เลยไปสองขีด
เลยไปสองขีดกับหาโลสาม
หาโลสี่หาโลสาม
สี่โล สี่โลกว่าน้อง
กะละมังเครื่องโลกับหาโลพอดีตัว
กะอันนี้มันเลยไปสองขีด
เออ
สี่โลกว่า
ที่เรากลัว
สี่โลแปด
แบบนี้ครับผม เอาลง
เอานี้แบบ มันหนักปะหนักเลย
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ใช่เลยบ่เดี๋ยว
ที่ติดตามรับชม ลิงล่มลิงล่มหนีหนีหนี